สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:38 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงหน้าอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์นำนายสเปนเซอร์เลวิสเอ็ดเวิร์ดส์กรรมการบริษัท Act Now Children Consulting จำกัดและนางนิโคลีนวูดพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดลำพูน
ทายกขายดีมากนะทายกโรงเรียนยังพอ
พันเอกหญิงนันทพรวีรวัฒน์ที่ปรึกษาโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะนำนายเทนซินดอจิครูโรงเรียนมัธยมตังเมืองบุมทังราชอาณาจักรภูฏานและนางฟาฮานาเบกุมครูโรงเรียนประถมศึกษาอาแซมปือกรุงธากาสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศผู้ที่ได้รับทุนพระราชทานหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอนามัยโรงเรียนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายอภิสิทธิ์พึ่งพรผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ผ่านการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 28 มีนาคม 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรในโอกาสนี้ผู้เกี่ยวข้องในการจัดการฝึกอบรมร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:26 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธสิหิงค์และทรงพระดำเนินไปยังพระพลาพิธีหน้าพระที่นั่งศิวโมกขพิมานพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นทองคำจารึกพระราชสมัญญาพระอัครราชูปถัมภิกาการจดหมายเหตุไทยโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อการจดหมายเหตุไทยและพระราชทานเข็มกิตติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทยแก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นและผู้สนับสนุนการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติประจำปี 2567 จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยพุทธศักราช 2567 เรื่องเอกสารล้ำค่าจารึกสยามที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักถึงคุณค่าเอกสารสำคัญในความดูแลของกรมศิลปากรซึ่งเป็นฉบับจริง 41 ชุดกว่า 200 รายการหลายฉบับไม่เคยจัดแสดงมาก่อนได้แก่จานจารึกบันทึกสยามแสดงเอกสารโบราณในรูปศิลาจารึกหนังสือสมุดไทยและเอกสารใบลานอาทิศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงพระราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตคัมภีร์อัลกุรอานรามเกียรติ์บทละครพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 1และมหาชาติคำหลวงสะท้อนถึงประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยจนถึงก่อนการปฏิรูปประเทศในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแผนภูมิของแผ่นดินแสดงแผนที่โบราณของไทยในสมัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์เหรียญที่ระลึกและตราประจำจังหวัด นิติสารเมื่อเพลงการเล่าขานประวัติศาสตร์ไทยแสดงเอกสารด้านกฎหมายและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอาทิกฎหมายตราสามดวงสนธิสัญญาเบาเร่งและเอกสารเกี่ยวกับการเลิกทาส เมื่อแรกมีการพิมพ์แสดงชุดเอกสารกลุ่มแรกๆที่เปลี่ยนมาเป็นการบันทึกด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์แบบตะวันตกเช่นหนังสือจดหมายเหตุบางกอกรีคอร์เดอร์คัมภีร์คันธรักษาราชกิจจานุเบกษารัชกาลที่ 4 ต้นร่างสร้างเมืองเรืองรองศิลปกรรมเอกสารการออกแบบอาคารตามรูปแบบตะวันตกเช่นแบบแปลนวังพญาไทยยอดพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทสมุดภาพเครื่องเรือนในพระราชวังดุสิตแบบก่อสร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ด้วยความทรงจำอันงดงามและความคิดถึงแสดงสิ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมตะวันตกที่มีอิทธิพลต่อสังคมไทยเช่นการเขียนจดหมายการส่งไปรษณียบัตรน้ำหอมต่างประเทศและซิกาอาทิไปรษณียบัตรจดหมายเหตุของพระบรมวงศ์ในโอกาสเสด็จประพาสยุโรปฉลากน้ำหอมของสะสมในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปลอกซิกาภาพจากซองบุหรี่และหน้ากากไม้ขีดไฟ เอกสารต้นฉบับที่นำมาจัดแสดงนี้เก็บไว้ทั้งในหอสมุดแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นเอกสารชั้นต้นที่แสดงหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นคลังข้อมูลปฐมภูมิของชาติและเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การศึกษาและเผยแพร่ให้สาธารณชนได้เรียนรู้ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงพระอักษรบนไปรษณียบัตรที่ระลึกแล้วทรงหย่อนลงในตู้ไปรษณีย์ผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการพิเศษนี้ได้ที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกายกเว้นวันจันทร์และวันอังคารจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเสร็จสิ้นการปฏิบัติพระกรณียกิจในการเสด็จเยือนองค์การอนามัยโลก นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส และเสด็จถึงกรุงเทพมหานครแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ในการเสด็จเยือนสำนักงานใหญ่องค์การอนามัยโลกณนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ทรงประสบความสำเร็จในการทรงหารือประสานความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก เกี่ยวกับแนวทางความร่วมมือทางวิชาการในการจัดประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ขึ้นที่ประเทศไทย โดยจะมีการจัดขึ้นในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งของการเฉลิมฉลองที่สำคัญ ซึ่งตรงกับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งกำหนดการจัดประชุมจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ภายใต้หัวข้อความท้าทายสุขภาพหนึ่งเดียว บทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมี นับเป็นการประชุมที่จะช่วยสนับสนุนการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนความรู้ รวมถึงประสบการณ์ ตลอดจนความก้าวหน้างานวิจัย ตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ถือเป็นโอกาสอันดียิ่งในความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับองค์การอนามัยโลก เพื่อเน้นย้ำและส่งเสริมในประเด็นที่มีความสนใจร่วมกัน ในการป้องกันภัยจากสารเคมี ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกได้ชื่นชมในผลการดำเนินงาน พร้อมได้กล่าวถึงบทบาทของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้ปฏิบัติภารกิจทำหน้าที่เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศ ด้านบุคลากรและงานวิจัย ด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาที่ผ่านมาด้วยความเข้มแข็ง ซึ่งเป็นการสนับสนุนเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อน แนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ในข้อตกลงด้านกลยุทธ์ เพื่อบรรลุเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกอีก 4 ปีข้างหน้า ซึ่งรวมไปถึงการป้องกัน การควบคุมโรค และเสริมสร้างสุขภาพหนึ่งเดียว ที่เป็นแนวทางสำคัญขององค์การอนามัยโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับแนวทางความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ได้ส่งร่วมหารือและทรงมีพระดำรัสถึงยุทธศาสตร์การดำเนินงานรอบด้านของประเทศไทย ทั้งการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดหลักสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health อันเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพคน สุขภาพสัตว์ และอนามัยสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกัน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงได้รับการถวายพระเกียรติจากองค์การอนามัยโลกทรงเป็น WHO Champion หรือผู้ทรงมีบทบาทนำในความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลก เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเข้มแข็งและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน สำหรับงานประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์มีส่วนผลักดันให้งานวิจัยของคนไทยได้มีโอกาสออกสู่สายตาชาวโลกและเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวิสัยทัศน์กับนักวิจัยระดับสากลเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและสร้างโอกาสการร่วมวิจัยตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้อันทันสมัยเพื่อนำกลับมาใช้ป้องกันปัญหาสุขภาพคนของประชาชนชาวไทยและการพัฒนาประเทศได้อย่างยั่งยืนสืบไป ในการนี้จึงขอเชิญชวนนักวิทยาศาสตร์และผู้สนใจสมัครเข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ กรุงเทพมหานคร โดยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pc9.cri.or.th หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า เวลา 15:42 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายซานโดชีโปตเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยเฝ้าถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ฮังการีชั้น Commander's Cross with the Star ของเครื่องอิสริยาภรณ์ชุด Order of Merit สำหรับพระกรณียกิจในการส่งเสริมดนตรีคลาสสิกฮังการีในประเทศไทยซึ่งฮังการียังไม่เคยมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ชุด Order of Merit ในชั้น Commander's Cross with the Star หรือชั้นที่สูงกว่าให้แก่บุคคลสัญชาติไทยมาก่อนโอกาสนี้นางสาวคามิลล่าบาลารองหัวหน้าสำนักงานสถานเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยร่วมเฝ้าด้วย เวลา 16:04 น.พระราชทานพระวโรกาสให้นายชองคลอส ปวงเบิร์ฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่โอกาสนี้นางมาริโกะ ปวงเบิร์ฟภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานเจ๊มาฮาดีเจแลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ 4514 โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 45 หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนจรยุทธ์พิสูจน์ทราบแหล่งหลบซ่อนพักพิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เขาตะเวเหตุเกิดบริเวณเทือกเขาตะเวอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และที่จังหวัดนราธิวาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่10 ตำรวจตรีธีรชัยกิมตั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันโดยเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลระแงะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดนราธิวาส ที่อาคารศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ 17 อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและแนวทางการให้ความช่วยเหลือในจังหวัดนราธิวาสและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งจากอุทกภัยที่ผ่านมามีพื้นที่ได้รับผลกระทบ 13 อำเภอ 77 ตำบล 588 หมู่บ้าน เกษตรกรได้รับความเสียหายด้านพืช 2,601 คน ประมง 186 คน และปศุสัตว์ 574 คน ปัจจุบันสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติทุกพื้นที่ จังหวัดนราธิวาสน้อมนำพระประถมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน มีโครงการชลประทานและโครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวม 270 โครงการส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหมด 403 โครงการ และฎีกาที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 9 โครงการ อาทิโครงการฝายทดน้ำคลองตะโละบาลอ พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการฝายทดคลองบาโระยางอ พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลลุโบสาวอ อำเภอบาเจาะซึ่งทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2562 ตามที่ราษฎรบ้านตะโละมาเนาะหมู่ที่ 1 ตำบลลุโบสาวอ ขอพระราชทานโครงการก่อสร้างฝายทดน้ำพร้อมระบบประปาภูเขาเพื่อช่วยเหลือราษฎรซึ่งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ในตอนบ่ายไปติดตามโครงการฝายทดน้ำคลองตะโละบะลอพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบาเจาะซึ่งสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณปี 2565 ให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายหินก่อความยาวสันฝาย 12 เมตร สูง 2 เมตร พร้อมระบบท่อส่งน้ำและอาคารประกอบ 3 สาย ความยาวรวม 4,159 เมตร และงานก่อสร้างถังเก็บน้ำขนาดความจุ 900 ลูกบาศก์เมตร 2 แห่ง และ 50 ลูกบาศก์เมตร 1 แห่ง แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 สามารถส่งน้ำอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรบ้านตะโละมาเนาะหมู่ที่ 1 และบ้านบือระแงหมู่ที่ 4 ตำบลลุโบสาวอ 236 ครัวเรือน 1,137 คน และพื้นที่การเกษตรประมาณ 50 ไร่ นอกจากนี้ได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการฝายทดน้ำคลองตะโละบาลอเพื่อบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนโครงการฝายทดน้ำคลองบาโรยางอพร้อมระบบส่งน้ำมาเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อส่งน้ำช่วยเหลือราษฎรบ้านตะโละมาเนาะหมู่ที่ 1 และบ้านสุไหงบาตูกลุ่มบ้านบาโยหมู่ที่ 5 ตำบลลุโบสาวอปัจจุบันอยู่ระหว่างขอรับงบประมาณสนับสนุนจากกปร.
ช่วงนี้ขอเชิญชมสถาป